นี่เด้นี่
ใบไม้เลยครับ จะดำๆเนาะ
ดำๆน้อยๆ
โอ
ดอกน้
คือ
อยๆดำๆประมาณนี้
โอ้ มันเป็นเห็ดผึ้งนะครับ
เห็ดเพิ่ง
ครับ
สวัสดีค่ะ มือนี้ค่ะกาเฮอพี่ดอนพาไปหาเห็ดนะคะแต่ว่ามากเห็นมะกอล่นเนาะค่ะก็ต้องแวะเก็บมะกอก่อนค่ะเดี๋ยวเขาเบิ้งคือๆค่ะ
น้ำต้อง
นี่คือมะกอเป็นหนามเนาะค่ะหนามคล้ายๆหนามก็ใส่คล้ายๆหนามทุเรียนเนาะค่ะ
ใช้ค้อนทุบนะครับถึงจะได้ข้างในมา แต่ถ้ามันแตกอย่างนี้
นี่เอามีดเอามาแซะเบิ้งดู
แปลว่าตัวนี้ยังแบบว่ามันจะร่วงก่อนนะครับแต่นี้ยังไม่
อ่ะเดี๋ยวนี่เฮ็ดถ้าเบิ้งแน่นี่
ยังไม่แก่เต็มที่มันตัวนี้นี่นี่
ค้อนมาทับ โอ
อืม้ ยังไม่แก่
มันได้ในมะกอกอะ
ถ้ามันแก่เต็มที่มันก็จะแตก
มา มากินมั่งนี่ นี่เด้อค่ะเม็ดมะกอ เพิ่นฟ้าวค่ะไปหาเฮ็ดกับไปแล้วปะ
เดี๋ยวมาเก็บนี่ยังไม่แก่นี่ยังอ่อนอยู่นี่
มันคือล้นค่ะ
มันร่วงก่อนนี่ มันแมงแมงเจาะ
แมงเจาะติ
แมงเจาะ ก็จะพูดไทย
มะกอ
ก็จะพูดไทยแกมพูดไทยนะครับผมก็บางท่านอาจจะไม่เข้าใจก็ ก็จะพูดไทยแกมพูดไทย นะครับผม
ป่ะไปดู ตามพี่ดอน
ต้นต่อ
ต้นมะกอเนาะค่ะมันล่นอยู่บ่มะกอกะ
ก็ บาง ก็บางก็จะมากิน
บาง
ก็จะ นี่ครับหล่นครับก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ล่นล่นล่น ที่เลยนะ
นี่นี่หล่นนี่
เอาขึ้นมาโลดไม่เห็น
นี่มันหล่นถ้ามันถ้ามันแก่ก็จะเป็นอย่างนี้แตกออกอย่างนี้
มะกอมันล่นมันก็เป็นแบบนี้เนาะค่ะ
ถ้ายังไม่แก่ก็ยังไม่แตกนะครับผม แต่ก็จะแกะง่าย
อ่าต้น
เราก็จะไม่ได้ทุบเท่าไหร่ จะกินอย่างนี้ก็เป็นไม่ เจ้ากระแตก็หนู
ค่ะอันนี้ก็คือเป็นแบบว่า
หนูหวานนะครับ
เป็นร่องรอยเนาะค่ะ
ใช่
ร่องรอยของ <coughs> สัตว์เนาะค่ะจะเป็น
แต่ก็จะ เป็นกระแตมากกว่าเพราะ
กระแต หรือว่าหนูหรือว่ากระหอก
เพราะว่าจะ ขัน
เนาะค่ะก็กินประมาณนี้แล้วก็เพิ่นก็เก็บมากองๆแล้วก็
ใช่
ก็ละกินประมาณนี้นะคะ
แล้วก็มันก็จะแทะอยู่ตรงที่เดิมนั่นแหละ
อืมนี่ค่ะ
นะคะ
มะกอ
นะจ๊ะนะจ๊ะ
แม่ผู้ใหญ่ก็ไม่ค่อยได้อ้อป่าก็เลยมีหูเนาะค่ะ
โอ้ไม่รู้หรอก
อันนี้คือเป็นการเรียนรู้ไปนั่มค่ะ
ใช่
ว่าก็คือประมาณนี้เนาะค่ะมาเก็บมะกอกก็ได้ หูจักไปนำพร้อมค่ะ
ครับผม สัตว์ก็จะพอ
ป่าแถบนี้ ป่าแถวนี้ ต้นมะกอหลายค่ะ แต่ก็ มีดกกระดอ
ก็กระลัด
มะกอก็ไม่ค่อยดกเนาะค่ะแต่ว่าพ่อได้กินอยู่ค่ะ
ก็ดกอยู่นะครับแต่ว่ายังไม่ร่วงหมด
นี่เนาะค่ะที่
มันจะไม่ร่วงหมดนะครับ ยังไม่ร่วงหมดแต่ว่ายังไม่แก่
กินดิบก็ได้นะคะเนื้อก็ขาวๆประมาณนี้
มันยังไม่แก่พร้อมกัน
แต่ว่าเวลาเราเอาไปโค่นะคะรสชาติมันก็ละ เหนียว
แซ่บกว่า
แซ่บมันหอมนำค่ะแซ่บเพิง เนาะค่ะสำหรับผู้ที่เคยกินเนาะค่ะ อ่าบางพื้นที่ก็ไม่ได้เนาะค่ะบางพื้นที่ก็ได้เนาะค่ะ
ใช่ครับ
บางพื้นที่ก็จะมีนะคะบางพื้นที่ก็จะไม่มีนะคะบาง
แถว
ท่านบางคนก็อาจจะรู้จักนะคะ
ส่วนมากก็แถวภาคเหนือก็จะอาจจะมี
ภาคเหนือภาคใต้นะคะ
ภาคเหนือภาคใต้
มี อีสานด้วยนะคะสำหรับ ลูกก่อนะคะ
เนี่ยมันก็จะมากินอย่างนี้เหมือนกันเลยนี่เห็นเปล่านี่
บ้านแม่ผู้ใหญ่นะห้องมะกอค่ะซิเลอร์
นี่จะแทะอย่างนี้จะมานั่งแทะแทะแทะอย่างนี้
ซิเลอร์ซิเลอร์
นี่มันจะกินร่วงลงมา
อีกแล้ว ร่องรอย
นี่
อืม ก็จะประมาณนี้
บางตัวก็จะขึ้นไปแทะอยู่ต้นนู้น
อืม เห็นแต่ห้อง เห็นแต่ร่องรอย
ใช่ ต้องรอการกินเลย
ของ
พอมันร่วงลงมาก็มันจะกระคอกเข้ามา
หนูหรือว่ากระแต เนาะค่ะก็เป็นอาหารเนาะค่ะของสัตว์
กินเลย นะจ๊ะนะจ๊ะ
เสียงนก
นกนะครับ
เสียงนก
นกกระปูตาแดงน้ำแห้งก็ตาย นกกระปูตาแดงน้ำแห้งก็ตาย
ร้องเพลงอีก พี่ขาวอ่ะ
น้ำลง น้ำลงเมื่อเดือนยี่ น้ำลงปีนี้ใจพี่กับน้อง
เท่านั้นแหละ
ร้องกันนี่เลย
โอ้พี่ขาว
นะเจ๊ พี่กล้าว ต้องจากกันไปแล้วใครกล่าว ที่จะขอเคล้าเอาใจ ยามที่เราห่างไกล เอาเพียงใด
โอ้โหมีเสียงทองกวาวด้วยนะคะ
ต้องห่างเธอไปที่ใจ
<laughs>
ลอย
วันนี้อารมณ์ดีเป็นพิเศษ
ได้แล้ว ก่อนที่ใจแล้วใครเล่า ที่เฝ้าพะเนา
โอ้โอ้ล้มล้มล้ม
พะนอ
สะดุดเสียง
ต่อกัน
สะดุดเสียงเพลงนะคะ
เมื่อวันผ่านมา รักยังช่างว่าง
<laughs>
วันนี้ต้อง ลา
แปลกมาก
จนใจช้าเหลือเธอ
ทาแน่
ที่กองฟางที่เคยหยอกเย้าใต้เงาจันทร์ที่เคยเคียงคู่ ทุ่งนาคงเหงา คงปวดคงร้าวน่าด
เราได้เฮ็ดอยู่บ่น้อมื้อนี้อารมณ์ดีแท้
ู ที่มันต้องมารับรู้ ว่ายอดชู จะไป
เสียงคือเสียงหมาเนาะเสียงหมาเห่า หมาเห่าคือไม่ได้มานำ
หมาเห่า
หมาเห่าแต่ว่าหมาเห่าคือไม่ได้มานำ
หมาเห่า
สำหรับเฮ็ดเนาะค่ะเห่ากับ มันเคยอ้อหมองเลอเห่ากับมาหาหมองนั้น
เอ่อ ถึงป่าแล้วครับให้แม่ผู้ใหญ่หาเลยนะครับ
ก็หาน้ำเดียวแล้วเนาะมืดเท่านี้เธอละหาเห็น
โอ้โหก็หาน้ำเดียวใบไม้เลยครับ
นี่เด้นี่
จะดำๆเนาะ
ดำๆน้อยๆ
โอ้คือ
ดอกน้ อยๆดำๆประมาณนี้
โอ้ มันเป็นเห็ดผึ้งนะครับ
เห็ดเพิ่ง
แม่ผู้ใหญ่ก็ตาดีอยู่นะครับ
เอาเอาไปตัดนะตัด
เอาหรือเปล่า
เอาไว้ให้มันเยอะ แควกเอาเลยเก็บโลดเก็บโลด
เก็บหรือเปล่า แม่ผู้ใหญ่ไม่ลง
อ๋อเจอ
นี่ครับนายพราน
เจอพรานเข้าป่าด้วยนะคะ เมื่อกี้นี้เนาะ
ที่มาเห่า
หมาเห่าหมาเห่าเนาะ
ที่มาเห่าเสียงมาเห่านะครับ
นายพระ นั่นดีนั่นดีเพิ่นยางไปทั้งนั้นเลยค่ะ
ไปคนเดียว
แม้นจากเก็บเห็ด นั่นดีนะคะ อ่าผ่านนะคะเพิ่น
ไปล่านะครับ
ไปล่าเข้าป่า นี่ก็จะเป็นเสียงหมาที่เห่าตอนนั้นนะคะเสียงหมาเห่าตอนนั้นนะคะ
เอา ไปเลยไปกับเจ้าพ่อลุง
เห็นไหม คะเก็บก่อนแม่ผู้ใหญ่เลยนะคะแม่ผู้ใหญ่ก็
โอ้โห ก็
ดูในในพรานครับเอานี่ดอกน้อยนี่คือไม่เอาซะนี่
มัวแต่ ที่เลย
เอา นี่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 เห็นตีนี่
โอ้ย
โอ้ย
เราจะไปเห็นบางนี้ตัวน้อยเอาอยู่สิ
เอาโลดน้อยกะกระเทินแล้วเนาะ
อืม
ที่เลิกเบอร์
นี่ครับ ตัดเล็กนี่ก็เอาเลยนะครับแม่ผู้ใหญ่
น้อยมันกระเทินเนาะ
แม่ผู้ใหญ่คงจะ
อยู่ผู้เดียว มีได้เก็บหลายมือแล้วเนาะ
อยาก อยากเก็บนะครับผมใช่
นี่นี่นี่
โอ้แม่ผู้ใหญ่เจออีกแล้วครับ
ดอกนี้แล้วพอดีมันงามเนี่ยสามสี่ดอกมันเป็น
เอา
มันขึ้นมามันดี
โห ตัวน้อยเห็นแจ็คปู
ซิเลอร์อู
เดี๋ยวไปเอาตัวดอกนะ
้อยู่ซิเลอร์เดียว เอาตัวนี้ยังไม่ได้เก็บยุ่งจะไปซิเลอร์เดี๋ยวนี้
จริงๆนะครับ
หง่าฝาว ได้อยู่บ่นี่ทงคุณทงพี่ก็คือที่ซื้อนะมา
แม่ผู้ใหญ่ก็ตาดีเหมือนกัน
มาดูมาดู
มานะครับผมเนี่ยเจอแล้ว
สร้างสร้าง
โอ้โหจุ่มเป็นสามจุ่มเลยครับผมนี่
เด้อ
มีดอกเล็กๆด้วยนี่ มีลูกมันหอมได้ลูกมันหอมนี่
ได้รู้มันหัวมา
ลูกมันเล็กๆนี่
น้อยๆ
โอ้โหนี่เป็น เอา เอาเดียวไปนะตุน
มันงัดเบิ้ง เขตเพิ่งมันได้งัดงาเพนเลยก็ดอก้
โอ เอาเดียวเพิ่งนี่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 
ชิเลเบิ้ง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  โอ้โหนี่เนาะ มันเป็นอันนี้เลยเนาะ
นี่
อืม
นี่ โอ้ติดกันนะครับผม
เบิ้ง
นี่แฝดสาม
จับเบิ้งแน่
นี่เป็นแฝดสามครับ
สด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 โอ้ แต่ดอกมันก็เป็นอันนี้สีก็ประมาณนี้นะคะ
ก็
บางพื้นบางทีมันก็จะเป็นสีแบบนั้นเนาะเห็นอยู่ในนั้นมันเป็นแบบนั้นนะ
เห็ด ตับเต่านะครับผมก็จะกิน แต่เห็ดตับเต่า
นี่นี่นี่
เจออีกแล้วนะครับผมก็บอกให้หา ให้แต่ผมหาคนเดียว
สิเลย
โอ้โหจริงด้วยครับผมโอ้โหดอกใหญ่แล้วตัวนี้
จะเอาให้เบิ่ง นี่ด
ดอกใหญ่นี้ก่อนีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สามดอกนี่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 
โอ้ก็จะเอาเป็นหมูนะครับ
อืม
เอาบ่
เอาลูด
ตุ้ย ตุ้ยเลยนะว่าแม่ผู้ใหญ่บอก
โอ้ย
นี่ตัดเลย
ไม่ได้ว้าวพลือ ตันดี
ตึบแล้ว
เอานู้เอานู้นี่
ตัวที่เดียวไปนะ
ตักแล้วงัดเบิ่งเลยเนาะ
อือ ติดเดียวเพิ่งเนาะนี่
สิเลอ
นี่ โอ้โหนี่ครับผม ติดกันจริงๆโอ้ชอบอย่างนี้แหละอยากได้อย่างนี้แหละครับผม
บ่
อยากได้เฟดอย่างนี้แหละ
มันจะได้เฟด
อืมเพราะว่าจะได้เยอะ
โอ้
หาอีกแม่ผู้ใหญ่
มันจะได้พ่อเก่งอยู่มันนี่
ไม่พอแกงก็หาได้ที่เท่าที่จะหานะครับผมได้นะครับ
ไปดูซะยาง โอ้โตโตโตพอเหลือเด้ หวงดังได้ปะนี่ มาเพมาเพ พะเหลือ
เฮ้ยเฮ็ดโอ้ดอกง่ายเถอะนี่
โอ้เนาะ
โอ้ ดอกนี้นะครับผมเห็นนะครับผมเนี่ย
สิสิเลอ
นี่แม่ผู้ใหญ่ไม่เห็นนะครับเนี่
โอ้โห ผมเห็นเพิ่นว่าเดี๋ยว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 บังลำแน่
ย นี่โอ้โหเบลอเลยตัวนี้
เอาดอกน้อยก็ได้ได้ ดอกใหญ่ก็มี
โอ้โห
เอามาคือเป็นว่องว่องแวงแวงนั่นนั่นสิ
ไม่รู้เหมือนกันพี่เหมา
หิบอ่าว
โอ้โอ้โหจนบูนหมดแล้ว
เบิง ประบูนมันแก่แล้วมันเท่านี่
แก่ ไม่เท่าหรอกแต่ว่าแข็งยังแข็งปึ๊กอยู่
ฮะ แข็งบ่เบิง
ตัด
เบิงตาตีนมันเถอะ
โอ้โหไม่ใช่ว่าจะ
นี่
เนี่ยแข็งในขนาดเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม
ยังสดสดอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าจักมันถึกพอเลย
เอาดอกนี้ก่อน
อือหือแข็งแข็งสดสด
นี่ดอกเล็ก
จีเลย
ใส่จะเป็นลูกมัน
ลูกมันมีแม่นลูกเฮ็ด
หาอีกไหมพยายามเร็วๆจะข้ามนั่น
เออไปดูไม่ไม่เห็นหงเด้
นี่นี่นี่
จีเลยอีแล้ว
โอ้โหบัง โอ้โหถ้า
จีเลยเบิ้ง
ไปดูดีๆก็ไม่เห็นนะครับเนี่ย
มันกลมกลืนไปเลยโอ้ตุ๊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 มองบัวดอกนี่พึ่งงามเด้
สองดอก
สองดอกตีชิเลยเบิ้ง
นี่ดอกนี้ไง
เอา เอานี่เด้อค่ะ
ดอกอย่างนี้เลยนะ
คัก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  ถ้าเห็นแบบนี้นะมันละคักเลยค่ะพี่น้อง
ว้าว โอ้ไม่ได้หามาแต่ หลายวันนะครับผม
แม้นฝนตกนี่ไม่ค่อยได้หาแต่ว่าสังเกตที่เห็ดอ้ออยู่เถียงเนาะค่ะ เห็ดอ้ออยู่เถียงเราก็ต้องหา
รู้ ก็รู้ฟ้ายิ่งไกลอยู่ เอาดอกนี้นะครับผม แต่พรุ่งนี้สักวัน
ชิเลอได้ดอกน้อยพร้อมใด โอ้โห ร้องเพลงอารมณ์ดีแท้มันนี้
แม่ผู้ใหญ่คงจะหาเจอ
หาเพลอเจอ
หาเหตุ
หาเพลอเจอ
ก็เพราะเห็ดมีมากกว่าเห็ดละโงก <laughs> ก็หายนะครับผมโอ้โหนี่
โอ้ย เถอะ อารมณ์ดีเป็นพิเศษนะคะ
เยอะเลยได้สุดหลาย
โอ้เนาะ แป๊บหนึ่งก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ
ๆดอกมันจะดอกตูเนาะ
ถ้าว่าเราว่าซ่องอยู่นี่มันคือเห็นน้อยๆหนึ่งใส่อยู่นี่ค่ะนี่
มันดอกยื้อเนาะ มันดอกยื้อดิ
เออนี่นะมันเคยเยอะกิโลของใดนี่นะ
อืมไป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 เออกิโลจะข้ามอยู่นี่แหละ
ย่อย่อเบิ่งกัน กิโลค้ำผลึกอี
ไปไปไปหาเขาอีก เผื่อจะ
ยางนะกูตามได้เลยทำไมผู้ใหญ่ไม่ค่อยเห็นเนาะ
โอ้โห
เคอกระหลายพี่นะคะ นี่นี่นี่เห็นแล้วนี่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 
โอ้จริงด้วยครับ ก็เห็นอยู่ถ้าหาน่ะถ้าไม่หาก็ไม่เห็น
นี่ นี่เห็นบ่ เห็ดเพิ่งนะวะแนวนี้นะ
วันนี้จะให้แม่ผู้ใหญ่เป็นแชมป์
เขาห้องว่าเห็ดเพิ่งเด้
จะให้แม่ผู้ใหญ่เป็นแชมป์นะครับวันนี้ก็จะให้เป็นที่หนึ่ง
เนาะ จีเลอ
ในการฝึกวิชาหาเห็ด
มาเก็บมาเก็บมันค้ำนะ
นี่
จะเขาเป็นแชมป์หาเห็ดเพลอ
โอ้โหจะให้เป็น <laughs> ก็จะสอบ
เดี๋ยว
ความเอา
เก็บโลดเก็บโลดมันค้ำแล้วนี่ สิเลอเบิ่ง
อืม
บุยเบิ่งจับมึงแน่
ตัวเลยครับผม
คุณนะโอนโอน
เอาดอกนี้ไหม
พี่ฮะมันกับพี่ขยุกขยะอยู่นี่เอาแน่ตัดเอาแน่ ตีนมันนะ
นี่ก็ฝึกวิชาก็สำเร็จ
ฝึกวีซ่า
พามาฝึกวิชาไม่ให้แค่ถ่ายอย่างเดียวครับต่อไปนี้บางทีผมไปทำงาน
ไปทำงานพอเหรอ
ที่กทมแล้ว อยากกินเห็ดเหรอใครจะหาให้กิน
ซื้อค่ะ
โอ้โหมีตังค์เยอะป่ะ
ไม่มีค่ะแต่ก็ต้องรอเงินจากคุณนะคะ
โอ้โหผมก็บางทีผมก็ไม่ได้ส่งนะครับ
จากกทมนะคะ ถึงจะได้ซื้อนะคะ
เพราะผมก็ต้องใช้ส่วนตัว
อ๋อผมไม่ได้ส่งก็ฉันก็กรีดยางค่ะ
อ๋อได้เลยซื้อได้
ค่อยกระกรีดยาง
เออกินแล้ว กินเลย
ก็จะไม่งอนะ
โอ้ไม่งอ
ถ้าเจ้าไม่ส่งค่อยก็ไม่งอเจ้าหรอก
ใช่ผมก็ไม่งอ
ข้าค่อยก็จะกรีดยางกรีดยางของค่อยเอง
จะ เออ
<laughs> เพราะว่าเจ้าไม่ส่งค่อยเขาก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง
ทำงาน
นะจ๊ะ
นี่ครับผม
เมื่อไร
ขำแล้วมันพอเลยมันหามมือมาอีกเลยมาหาเผื่อจะเดินกลับเดี๋ยว
เออกะแมนอยู่ดอยางกะไก่เติบอยู่
เดี๋ยวผมแล่นป่านะ
มียาน
ข้ามืดเลยนะ
มียานให้เสียงนกเขาเสียงนกเขา มาหันแมนเพิ่งกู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  ค่ะก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ
อืม
สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็ขอบคุณเนาะค่ะ
ครับผมได้ได้เล็กน้อย
อ่า สุท่านทุกคนด้วยค่ะที่ติดตามรับชมนะคะ
เพราะ
เบิ้งเบิ้งก็คือน้อยนะคะ แต่ว่าน้ำหนักประมาณจะได้ประมาณกิโลครึ่งประมาณนี้ค่ะ
โอ้โห ชมชมตัวเองนะครับผม
ค่ะก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะคะ
นี่ผมไม่ได้มาหา
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ